อยากรู้ คือเห็นมีหลายคนก็เรียกต่างกันนะบางคนก็เรียกว่าราบางคนก็เรียกอะไรนะ เดี๋ยวนะนัตตี้ไป search หาในพันทิปมาเมื่อสักครู่เนี่ย เจ้าเงาะเจ้าเงาะใช่ไหม เอลรอนแมน เฮ้ยเอลรอนแมนเออเออฉายานี้เจ๋งเจ๋งจดจดจด อันนี้อันนี้คือตั้มรู้ใช่ป่ะอันนี้คือตั้มรู้ว่าแฟนคลับเรียกแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวจดไว้จดไว้แซวตั้มนะคะ เอลรอนแมนเงาะอะไรอะเนเนอเหรอเนอใช่ไหมอ๋อ เนอหมายถึงพูดเหนออะไรอย่างประมาณนี้ใช่ป่ะ โอเคนะที่จดจดจด ขอบคุณแฟนคลับตั้มนะคะแฟนคลับตั้มน่ารักมากจริงๆคือพยายามที่จะเป็นดีเจที่แบบว่าเรียบร้อยพูดน้อยขี้อายอะไรประมาณนี้แต่ว่าเปิดเพลงตั้มที่ไรแล้วมัน
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะใครพูดคะตอนนี้
นี่นะครับผมแล้วก็ สวัสดีเอ่อแฟนๆรายการ G radio ด้วยครับผม เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง นะครับผม
ค่ะตั้มเป็นไงเหนื่อยเปล่าวันเนี้ย
วันนี้ครับไม่เหนื่อยครับเบาๆครับผม
เบาๆใช่ไหมโฟนอินจากที่จังหวัดไหนมาบ้างแล้วเอ่ย
เอ่อก็โฟนอินอุดรสระบุรีจันทบุรี
อ่า อ่า
นะครับผมแล้วก็ อ่าอุบลราชธานีครับผมเนี่ย
อ๋อโอเคนะคะ
อุบลราชธานีรายการนี้เลย
อ่าเบาๆจิ๊บๆนะ
เบาๆครับผม
แต่ว่ายังมีอีกเยอะใช่ไหม
อ่ายังเหลืออีกประมาณ สิบครับผม
<laughs> ประมาณสิบนะคะ
ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวมีแฟนคลับไปตามทุกคลื่น
ได้ครับ
นะคะเอาล่ะเดี๋ยวมาพูดถึง new single เลยแล้วกันนะคะจากอัลบั้มแรก
ครับ
ของหนุ่มมาดกวนอารมณ์ดีดีคือคือมาดกวนนี่เป็นตัวตนที่แท้จริงของตั้มใช่ไหม
ดีดีครับ จริงๆอะครับผมแต่จะกวนเฉพาะที่คนที่สนิทเท่านั้นนะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าไม่ไม่สนิทกวนโดนเขาตบเอาครับผม
อ๋อแต่คืออันนี้ก็เป็นตัวตนของตั้มจริงๆอยู่แล้ว
ฮะ ครับ
จากที่เห็นเพลงจะรักให้รีบจอง
ครับ
สบายดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เป็นแนวแนวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่แนวนี้เลย
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวมาพูดถึง new single นี่เลยสบายดีหรือเปล่า
ครับผม
เพลงนี้เป็นยังไงมายังไงเนื้อหาของเพลง
เนื้อหาเพลงนี้นี่
อ่า
ผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านดนตรีอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้แต่แบบดีไซน์ว่าพี่ผมขอร้องแบบมัน
อืมอืม อ๋อคือดีไซน์เนื้อร้องในบางช่วงหรือว่าจังหวะอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นเรียกว่าแนวการร้องมากกว่า
แนวการร้อง
ใช่ครับ
รวมไปถึงท่าเต้นท่าเต้นนี่คือตั้มคิดเองหมดเลยใช่ไหม
ที่จริงผมขอพี่เขาว่าพี่เพลงนี้ผมผมว่ามันเป็น feel feel อะผมไม่อยากมีท่าเจาะจง
เออ เออ
ผมขอเต้นแบบฟรีสไตล์แบบ feel feel แบบอืมแบบ
เต้นต
พี่เคยดู อะไรผมรักเมืองไทยไหม
อ๋ อ
อ่าประมาณนั้นแหละ
เต้นตาม feel ตัวเอง
ตาม feel กันไป
เออรวมไปถึงนางเอก เอ็ม วี ก็คือเต้นตาม feel ตัวเองเหมือนกันใช่ไหม
นางเอกก็ตาม feel มากๆครับพูดเลย
<laughs> เฮ้ยดูธรรมชาติดีนั่งดูก็ยิ้มไปนะ
ครับผมนางเอกดูธรรมชาติครับผมก็ดูธรรมชาติครับ
เออ เออเออ
ลงโทษนะฮะ
นะคะคือ เอ็ม วี เพลงนี้เป็นยังไงหลังจากที่ปล่อยออกมาผลตอบรับ
ก็เรียกว่าแฟนๆก็บอกมาว่าโอ้เพลงนี้ร้องตามยากมาก
อืมอืม
ผมก็เลยบอกว่าโอ้แฟนๆครับ เพลงนี้จริงๆผมไม่ได้อยากให้เน้นให้ร้องตามอยากให้แดนซ์กันมันๆอยากให้เต้นกันให้ยับพูดเลย
อยากให้แดนซ์มากกว่า อืมอืมนะคะเพลงนี้มันแน่นอน
ครับผม ครับผม
เอาล่ะนะคะแล้วก็คือตอนนี้อัลบั้มเต็มนี่ก็วางแผนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับวางแผงทั่วประเทศไทยแล้วทั้งซีดีและดีวีดีครับ
อืมนะคะอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกในชีวิตนี้มีทั้งหมดกี่เพลงคะ
สิบเพลงครับผม
สิบเพลงด้วยกันแต่ว่าก็ไม่ได้มีแต่แบบที่เป็นแนวแบบนี้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ โถเรียกว่าหลากหลายครับเป็นวาไรตี้ครับอัลบั้มนี้มี
วาไรตี้เออ
มีเพลงเศร้ามีเพลงสนุกมีเพลงอ่าน่ารักน่ารักมีครบทุกแบบแล้วก็มีเพลง
อืม
cover ด้วยครับผม
cover เพลงอะไรเอ่ย cover
เอ่อมีด้วยรักและปลาทูนะครับบอกว่าอย่าน่ารักแล้วก็ไม่ต้องมีคำบรรยายครับ
อ่า อืมนะคะโอเคถ้างั้นก็ตอนนี้ก็วางแผงแล้วก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้เนาะ
ใช่ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ไปซื้อตอนนี้ดาวน์โหลดมาฟังก่อนได้นะครับดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งสี่หนึ่งสองหรือว่าทาง
อ๋อดาวน์โหลดนะ
iTunes Store ครับผม
อ่าโอเคค่ะแล้วคือตอนนี้เนี่ยแฟนคลับตั้ม ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
จริงๆนะคะคือแฟนแฟนคลับของตั้มเนี่ยเขาเหมือนเป็นมีเป็นกลุ่มๆอ่ะใช่ไหมเขาจะเรียกเรียกตัวเองว่ากระท่อมเจ้าเงาะอ่ะแล้วที่ search หาอ่ะ
ใช่ครับก็จะมีจะมีโอ้โหแฟนคลับผมจะมีหลายกลุ่มมาก
เออ
จะมีอะไรอะเมื่อกี้ก็จะมีติ่งก็มีครับ
ติ่งติ่งเฉยๆเหรอ
ติ่งเลยครับเขาเรียกเขากลุ่มติ่งครับผม
<laughs> อ๋อประมาณติ่งตั้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือใช่ติ่งตั้มครับผม
เออ
แล้วก็จะมีมีติ่งเล็กๆด้วยนะ
ติ่ง
มีติ่งใหญ่และมีติ่งเล็กด้วยครับ โอ้ดีมากครับแล้วก็จะมีเนี่ยกระท่อมกระท่อมเจ้าเงาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกระท่อมเจ้าเงาะนี่คืออะไรคะ
อ่าเป็นเป็นแฟนคลับจากพันทิปครับผม
อ่า
แต่เขาตั้งชื่อว่ากระท่อมเจ้าเงาะ
ทำไมทำไมรู้ปะ
ก็เหมือนกับว่าผมเนี่ย ผมหยิกก่อนเลยหัวฟูตอนประกวด
เออเออ
เขาก็เรียกเรียกก็เจ้าเงาะส่วนกระท่อมเนี่ย เงาะก็ต้องอยู่ที่กระท่อมไงครับผม กระท่อมนี่ก็จะดูแบบว่าอยู่ห่างไกลไกลๆหน่อยอยู่กระท่อมอะไรอย่างนี้เพราะว่าส่วนมากคนที่อยู่ในพันทิปจะเป็นกำลังใจที่ส่งมาจากแดนไกลส่วนใหญ่อะไรอย่างนี้ผมอันนี้ผมตีความเองนะไม่รู้ว่าแฟนคลับเขาตีความว่าไงแต่ผมเข้าใจแบบนี้
อ๋อ เอออืมอืม เออ
ครับผม
นี่ก็คือเป็นอ่ากระท่อมเจ้าเงาะนะคะ
ใช่แฟนคลับทางกระท่อมเขาก็จะบอกว่าเออว่างๆต้องก็แวะมากระท่อมบ้างอะไรอย่างนี้ต้องว่าเอ๊ะตอนแรกก็กระท่อมไหนล่ะ
<laughs> เออเออ
อ๋อตอนนี้รู้แล้วครับผมรู้หมดแล้ว
อ่าอ่านัตตี้ได้ดูนะคะก็จะมีคือฉายาตั้มนี่เยอะมากจริงตั้มตั้มรู้อยู่ใช่ไหม
โอ้โห รู้อยู่ครับ
มีมีเจ้าเงาะม
มีเจ้าง้อมีตั้มตึงนืด
ี ตั้ม
อืม
<laughs> ตั้มตึงหนืดนี่แปลว่าอะไรอ่ะ
ตึงนืดเป็นท่าเต้นครับพี่โจได้ตั้งไว้ตอนนั้น
อ่า
ว่าเป็นตึงนืดตั้มตึงนืดเต้นแบบตึงนืดอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเต้นแบบตึงนืดคืออะไรคงจะแบบ
ตึงหนืด เออ
ย้วยย้วยหรืออะไรของเขาหรือมั้งฮะ
อ๋อ ประมาณนั้นใช่ไหมมีมีเอลรอนแมนด้วย
ครับ เอลรอนแมนด้วยครับผม
เอลรอนแมนนี่คงมาจากจะรักให้รีบจอง
ใช่เอลรอนแมนมาจากจาราคดีจองครับผม
<laughs> มีมีเหนืออะไรด้วยเหนืออะไรสักอย่าง
เหนือเจ้าเสน่ห์เหนือมหาเสน่ห์
เออ โอ้เยอะมาก
เหนือราชบุรี
เออ
อืม
มีเรียกว่าราเฉยๆก็มีใช่ไหม
ใช่มีวราเฉยๆก็มีครับ
วราจ๋า
วราเอมอนอะไรอย่างเงี้ย
เออน่ารักนะแต่คือตั้มก็ว่างๆก็จะไปคลิกอ่านตามกระทู้ต่างๆของแฟนคลับอยู่ใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับก็ส่วนมากจะไอจีครับของตั้มส่วนมากจะเป็นอินสตาแกรมส่วนใหญ่
อืม อินสตาแกรมมากกว่าเนาะเป็นยังไงบ้างแล้วเวลาที่ตั้มอ่านแล้วแบบตั้มรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ฮะ ครับ ก็บางทีก็ขำนะครับแฟนคลับ จริงๆแฟนคลับเนี่ยผมชอบอ่านที่แบบว่าที่เขาส่งมาหาหาเพราะผมก็จะลงรูปแบบ
อืม
ขำๆสนุกๆให้เขาแบบว่าเออคลายเครียดกันบางทีทำงานมาเปิดไอจีดูก็จะได้ขำกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเรามาอ่านคอมเมนต์อย่างเงี้ยเราก็ยิ่งขำใหญ่ก็เหมือนว่ามีความสุขกันคนละครึ่งอะเนาะ
อืม อืม
เราก็มอบความฮาให้เขาความสนุกความมีความสุขให้เขาเราเราก็มีความสุขจากการที่เขาคอมเมนต์กลับมาเหมือนกัน และบางทีบางอย่างก็มีให้กำลังใจบางทีเขาก็รู้ว่าเราเหนื่อยนะครับผมเขาก็จะแท็กไอจีกันมาเป็นสิบสิบเลยนะ
อืม อืม
แท็กมาให้กำลังใจนู่นนี่นั่นเราก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็มีกำลังใจครับผม
โอ้น่ารักเนาะตอนนี้นะคะคือที่เก้าสิบสองเนี่ยเขามีการฟังออนไลน์ด้วยแล้วก็จะรู้ว่ามีใครกี่คนมาฟังบ้างตอนนี้เยอะมากนะคะ
เท่าไหร่ครับผมตอนนี้
ทางทาง chat box คือนาตี้คุณพี่
จริงเหรอ
<laughs> จริงๆเยอะเยอะ
อ๋อครับ
นะคะก็มีฟังทางแอปพลิเคชันอะไรแบบนี้ด้วยนะ
ครับ
โอเคถ้าอะไรอืม
นะครับตอนนี้วางแผงแล้วเชื่อว่าอุบลก็มีขายแล้วล่ะตอนนี้ไปหาดูได้นะครับผมที่มีแล้วนะครับผมฝากติดตามด้วยหรือว่าดาวน์โหลดก็ได้ดอกจันหนึ่งสองครับผม
ค่ะ ค่ะโอเคนะคะมีไอไอจีส่วนตัวตั้ม
ไอจีส่วนตัวหยิบกาขึ้นมาเลยครับผม
ค่ะ
T U M
T U M
I D O L ครับ
I D O L
underscore
underscore
T S เก้า
T S เก้าตั้ม idol underscore T S เก้า
ครับผม
นี่คือ ไอ จี ส่วนตัวนะคะ
ครับผม
ตั้มอ่านตลอดอ่านทุกคอมเมนต์ปะ
อ่านครับอ่านอ่านอ่าน
อ่านทุกคอมเมนต์นะ
ครับ
โอเคแล้วก็เนื่องจากว่าคือเรียกว่าตั้มก็เป็นรุ่นพี่ของ The Star เหมือนกันตอนนี้ก็ถึง The Star สิบแล้ว
ใช่ครับ
มีอะไรฝากน้องๆไหมเอ่ย
ก็เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆนะครับผมและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดนะครับผมเข้ามาในครอบครัวเดอะสตาร์นี่ก็คือว่าเป็นครอบครัวที่มอบความสุขให้กับคนดูคนฟังนะครับผมก็ ขอให้น้องๆอย่ากดดันอย่าเกรงนะครับ
อืม
จริงใจและซื่อตรงกับหัวใจของตัวเองแล้วสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้ท่านผู้ให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับ
อืมนะคะตอนนี้ก็มี เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามาหาตั้มเยอะมากจริงตั้มว่างฟังไหมอ่ะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
คือเขาส่งมาเยอะเดี๋ยวนะตี้จะพยายามอ่านให้ฟังแบบรวดเร็วละกันนะคะก็มีบอกว่าสบายดีหรือเปล่าจะคอยส่งกำลังใจให้นะจากพี่นากระท่อมปัตตานีเลยนะ
ครับ ครับ โอ้โห
ฟังไกลฟังไกลมีเอ่อถามน้องตั้มให้หน่อยตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
โอ้โหเรื่องน้ำหนักนี่ตอนนี้เพิ่มอยู่ครับผม
<laughs> เพิ่มอยู่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
คือหมายถึงว่าจะเพิ่มเหรอหรือยังไง
เพิ่มเพิ่มเพราะว่า ต้องอ่ามีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่ต้องใช้น้ำหนักเพิ่มครับ
เออ เอาจริงดิ
ใช่ฮะ
อะไรอ่ะเซอร์ไพรส์ปะ
ก็ไม่เซอร์ไพรส์นะมันเป็นภาพยนตร์นะฮะ
ภาพยนตร์
ครับผม
เร็วนี้ไหมเร็วๆนี้ไหม
เร็วๆนี้ครับน่าจะเปิดตัวแล้วฮะใกล้ๆเดี๋ยวจะมาบอกครับผม
ไอ้ ยะ ไอ้ยะไอ้ยะเป็นเป็นแนวไหนบอกได้ไหมคะ
โอ้ยังไม่ได้ถ้าบอกไปนี่รู้กันเลย ครับผม
<laughs> โอเคนะคะแล้วก็มีหลายคนขอให้ประสบความสำเร็จนะสู้ๆนะคนด
ครีับขอบคุณครับ
ออกกำลังกายเยอะๆนะคะเอ่อโอ้โหเยอะมากอะแต่ว่าส่วนมากก็ให้กำลังใจมากกว่า
ครับ ใช่
รอลุ้นผลงานการแสดงนะคะส่วนมากก็จะมีวงเล็บว่ากระท่อมนู้นกระท่อมนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณตั้มมากๆจริงๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออน่ารักมากน่ารัก